บริเวณค่ายบางกุ้งจะมองเห็นแนวกำแพงจำลองสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์จากการสู้รบ ค่ายแห่งนี้เป็นค่ายทหารเรือไทยที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเมื่อพ.ศ. 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดให้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายที่ตำบลบางกุ้งเรียกว่าค่ายบางกุ้งเนื่องจากเมืองแม่กลองเป็นเส้นทางที่กองทัพพม่าใช้ในการเดินทัพ ค่ายบางกุ้งสร้างขึ้นในแผ่นดินสมเด็จพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ป้องกันข้าศึกที่จะรุกเข้ามาทางชายแดนราชบุรี โดยสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้ง ให้อยู่กลางค่ายเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่เคารพบูชาของทหาร พระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดให้คนจีนจากระยองชลบุรีราชบุรีและกาญจนบุรี รวบรวมผู้คนมาตั้งเป็นกองทหารรักษาค่าย ค่ายนี้จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ค่ายจีนบางกุ้ง พระองค์ทรงให้ชื่อทหารเหล่านี้ว่าทหารภักดีอาสา กรมการเมืองสมุทรสงครามส่งม้าเร็วนำความไปทูลสมเด็จพระเจ้าตากสินในพงศาวดารกรุงธนบุรีเล่าว่า พระองค์ทรงทราบข่าวข้าศึกด้วยความยินดีโปรดให้พระยามหามนตรีหรือนายบุญมาจัดกองทัพเรือ20ลำส่งเรือพระที่นั่งสุวรรณพิชัยนาวานำทัพเร่งรีบมาถึงค่าย ทรงสั่งให้จอดพักทัพที่ริมแม่น้ำแม่กลองฝั่งตรงข้ามค่ายบางกุ้งอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้ทหารพม่ารู้ว่าค่ายบางกุ้งมีกำลังเสริม ส่วนพระองค์ทรงเรือพระที่นั่งยาว18วา กว้าง3ศอก พลไกเชียง พร้อมอาวุธมาถึงค่ายบางกุ้งตอนพลบค่ำ ทรงมีบัญชาการจอดเรือพักทัพที่ฝั่งตรงกันข้ามกับค่าย แต่ทหารพม่าไม่มีใครทราบเรื่อง เนื่องจากเป็นข้างแรมจุดที่จอดเรือพักทัพมีชื่อว่าบ้านพักทัพหรือบ้านบางพลับ ขึ้นอยู่กับตำบลบางพรม อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ครั้นเวลายามสามทรงนำกำลังเข้าตีพม่าด้านท้ายค่ายที่ตั้งของศาลไท่เพ่งอ้วงกง ทรงเรียกประชุมแม่ทัพในกองและ บงการการเข้าตีครั้งนั้นว่าเป็นสงครามครั้งแรกของกรุงธนบุรี ถ้าข้าไปอีกวันเดียวค่ายบางกุ้งจะแตกและขวัญทหารจะไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้การรบทุกครั้งอยู่ที่ขวัญกำลังใจถ้าไทยแพ้อีกในครั้งนี้พม่าจะฮึกเหิมพวกไทยจะครั่นคร้ามกู้ชาติไม่สำเร็จ การรักษาค่ายบางกุ้งครั้งนี้ได้ชื่อว่า ท่านทั้งหลายได้ช่วยขวัญกำลังใจของไทยในการรบครั้งต่อไป ในปีพ.ศ. 2311 พระเจ้ากรุงอังวะทรงยกทัพผ่านกาญจนบุรีมาล้อมค่ายจีนบางกุ้ง พระเจ้าตากสินมหาราชและพระมหามนตรีหรือบุญมาร่วมรบขับไล่กองทัพพม่า ทำให้ข้าศึกแตกพ่ายนับเป็นค่ายทหารไทยที่สร้างความเกรงขามให้กับกองทัพพม่า สร้างฝันกำลังใจให้คนไทยกลับคืนมาและเป็นสงครามครั้งแรก ที่ไทยทำกับพม่าหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี การรบครั้งนี้ตะลุมบอนด้วยอาวุธสั้น พระมหามนตรีควงดาบสิงห์สุวรรณวุธซึ่งด้ามและฝักเป็นกนกหัวสิงห์ ไล่ฆ่าฟันข้าศึกแตกกระจาย แมงกีมานย่าแม่ทัพพม่าครั่นคร้ามพระมหามนตรีจึงเลี่ยงเชิงดูศึก ครั้นได้ยินเสียงในค่ายจุดประทัดตีม้าล่อ เปิดประตูค่ายส่งกำลังออกมาสมทบ ทำให้พม่าถูกกระนาบทั้งจากภายในและภายนอก ขณะเดียวกันได้ยินเสียงทัพหนุนต่อเนื่องของไทยจึงแน่ใจว่าทัพหลวงของไทยติดตามมาสมทบก็ยิ่งเสียขวัญ ตรงกันข้าม ฝ่ายไทยกลับฮึกเหิมไล่ฟันแทงข้าศึกล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลือจึงถอยทัพกลับไปเมืองทวาย ทางค่ายเจ้าเขว้าซึ่งเป็นด่านเมืองราชบุรีอยู่ติดริมน้ำ ค่ายบางกุ้งแห่งนี้ถูกปล่อยรกร้างเกือบ200 ปีจนมาถึงปีพ.ศ. 2510 กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ตั้งเป็นค่ายลูกเสือขึ้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินมหาราชและได้สร้างศาลาพระเจ้าตากสิน ไว้เป็นอนุสรณ์ โดยทำพิธียกศาลเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ.
2511 ภายในบริเวณค่ายยังมีโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ชาวบ้านเรียกว่าโบสถ์หลวงพ่อดำ มีลักษณะพิเศษคือ โบสถ์ทั้งหลังปกคลุมด้วยต้นไม้ถึง 4 ชนิดคือ ต้นโพ ต้นไทร ต้นไกร ต้นกลาง ชาวบ้านเรียกว่าโบสถ์ปกโพ และไม่ไกลนักเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณค่ายบางกุ้งมีโบสถ์ชาวพุทธให้กราบไหว้อยู่แล้ว ออกหลวงเสนาสมุทรได้สร้างศาลเจ้าจีน ไท่เพ่งอวงกง ไว้ให้ทหารจีนได้กราบไหว้สร้างขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้น หลักฐานโบราณสถานที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันได้แก่ พระอุโบสถก่ออิฐถือปูน ปัจจุบันถูกต้นไทรขึ้นปกคลุมทั้งด้านหน้าและด้านหลังของหน้าบันพระอุโบสถ มีปูนปั้นลวดลายพันพฤกษาประดับด้วยเครื่องถ้วย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สมัยอยุธยาตอนปลาย สลักจากหินทรายแดงปางมารวิชัยชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อนินมณี ที่ฝาผนังของพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปพระอดีตพุทธเจ้าและภาพพุทธประวัติ นอกจากนี้ยังมีสระน้ำโบราณรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดความกว้างประมาณ 5 เมตร ความยาว 7 เมตร ที่ขอบสระมีกำแพงเตี้ยกั้น และกุด้วยอิฐถือปูนตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของพระอุโบสถ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดบางกุ้งเป็นโบราณสถานของชาติ ที่วัดบางกุ้งนี้เองมีศาลอยู่ทางด้านหลังโบสถ์ปกโพ โดยมีชื่อว่าศาลนางไม้เจ้าจอม หรือศาลขององค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้า ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มีคนให้ความเคารพนับถือกันมาก เมื่อปีพ.ศ. 2531 บริเวณวัดเป็นป่ารกร้าง พระวินัยธรองค์อาจอาริโยได้เดินธุดงค์มาที่บริเวณวัดบางกุ้ง ปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ข้างพระอุโบสถ หลวงพ่อนินมณีหรืออุโบสถปกโพซึ่งเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้เดินสำรวจบริเวณวัดซึ่งทราบมาบ้างว่า วัดนี้เคยเป็นค่ายทหารจีนบางกุ้งสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีมาก่อน ยามดึกขณะเจริญกรรมฐานมักจะเกิดนิมิตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งชุดไทยโบราณมากราบไหว้หลวงพ่อนินมณีหน้าอุโบสถปกโพเป็นประจำ มีลักษณะผอมสูง ผมยาวใบหน้างาม แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ต่อมาไม่นาน เสาคานที่หน้าอุโบสถหล่นตกลงมาพิงอยู่ข้างอุโบสถ คืนนั้นเองท่านได้นิมิตเห็นผู้หญิงชุดไทยคนเดิมมาบอก ให้ชาวบ้านช่วยกันนำไม้มาไว้หลังอุโบสถ แล้วสร้างศาลให้ตามคำขอร้อง นำไม้ท่อนนั้นแกะสลักเป็นรูปหน้าผู้หญิง ไม่มีแขนขาไว้ภายใน ให้ชื่อว่า ศาลนางไม้เจ้าจอม ผู้คนให้ความเคารพนับถือกันมาก เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์ อภินิหารแก่ผู้คนอยู่เสมอ องค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้าประสูติเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 2291 เมื่อคราวศึกบางกุ้ง องค์หญิงได้ทรงคุมกำลังเข้าช่วยรบพม่าเป็นสามารถ จนได้รับชัยชนะ เมื่อสิ้นอายุขัยดวงพระวิญญาณยังผูกพันกับวัดบางกุ้ง ยังคงวนเวียนอยู่ที่ศาลคอยแผ่บารมีให้ความช่วยเหลือผู้ทุกข์ร้อนที่มาขอพึ่งพา